ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆวันคลิปนี้มาดู เลขติดบนนั้นเพื่อนนะเลขติดล่างนั้นเพื่อนนะเลขติดล่าง สามสูตรนี้เดินยาวนั้นเพื่อนนะ สามสูตรนี้เดินยาว แต่ไม่ใช่ว่าเลข2ตัว3ตัวนั้นเพื่อนนะเลข4ตัว5ตัวนั้นเพื่อนนะแต่ละสูตร สูตรนี้มีกี่ตัว สูตรนี้มี5ตัวสูตรหนึ่งมี4ตัว สูตรหนึ่งมี4ตัว ก็เข้ามายาว สูตรหน้ากระดาษ A4 นั้นเพื่อนนะสูตรหน้ากระดาษ A4 สูตรนี้ก็เข้ามา35งวดสูตรหน้ากระดาษ A4 เราไปดูข้างบนอีก2งวด เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู งวดที่ออก54เลยนะเพื่อนนะ ผมจับโซนให้เพื่อนดูตั้งแต่54งวดที่27นั้นเพื่อนนะ ของสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งเดินยาวกว่านี้ประมาณ 6-7 งวด ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> สูตรนี้ให้ดู งวดที่ออก554นั้นเพื่อนนะ งวดที่28 28 28 54เดี๋ยวปรับขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อนใหญ่ไป ดู54เกือบจะสุดหน้ากระดาษ A4 นั้นเพื่อนนะ54 54นี่ละ54นี่54 54อาจจะไปดูตั้งแต่เริ่มต้นมามันก็จะยาวเพื่อนคลิปจะไม่พอ54ดูตั้งแต่54มา อาจจะดูตั้งแต่นู่น ก็จะยาวไป เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ แต่ละสูตรเข้า2ตัวถึง3ตัวนะถึง2ตัวนั้นเพื่อนนะ3ตัวไม่มีนกเรียกล่างมีแต่2ตัว3ตัวมันต้องเรียกบน ตั้งแต่54มานานเพื่อนนะ ฝั่งนี้เข้า4ตัวชนเข้า เฉพาะสูตรเนี่ยผมว่าตัวชน ผมดูตั้งแต่แรกมานั้นเพื่อนนะ ดูตั้งแต่แรกมาตัวชนนี่จะเข้าดีนั้นเพื่อนนะตัวชนเฉพาะตัวชน เอาดูจาก10งวดนั้นเพื่อนนะ ผมย้อนหลังให้เพื่อนดู10งวด เข้า มางวดนี้เข้า3เข้า3อันนี้เข้า3อันนี้มา6มา2ตัว ผลออกผมไม่ได้วงนั้นเพื่อนนะผมวงตั้งแต่สูตร มางวดนี้สูตรนี้เข้า5สูตรนี้เข้าตัวชนตัวชนจะเข้า อย่างงวดนี้ก็ตัวชนเข้า อันนี้6ไม่ชนจับควาย แต่ก็2สูตรจะเข้าแต่เลขมันหลายตัว5ตัวกับ4ตัว อันนี้เข้า7อันนี้เข้า8สูตรหน้ากระดาษ A4 เลยเพื่อน อันนี้เข้า2อันนี้เข้า2ตัว มางวดนี้6มา0มา ไปดูข้างบนอีกทีหนึ่งนั่นเพื่อนนะอันนี้มันผ่านมาแล้ว เอาผมจับชนให้ตั้งแต่งวดที่ออก4 4 5 4นั้นเพื่อนนะ ไปขึ้นไปดูข้างบนเลยเพื่อน2งวดงวดที่ผ่านมากับงวดใหม่นี้เลย งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา สูตรนี้มา2ตัวสูตรนี้มา2ตัว ไปเลือกเอาศูนย์เอาอะไรตามกระแสนั้นเพื่อนนะ91นั้นเพื่อนนะ มา91มางวดนี้ เพื่อนๆค่อยไปดูตัวชนนั้นเพื่อนนะผมเขียนไว้นี่แต่ละสูตรสูตรนี้เดินมา35งวดนี้ ดูอีกสูตรหนึ่งนั้นเพื่อนนะ สูตรนี้เดินยาว เดี๋ยวเพื่อนดู สุดหน้ากระดาษ A4 สูตรนั้นเพื่อนนี่ ถ้าดูงวดนี้ สูตรนี้ เชิญเพื่อนดูสูตรหน้ากระดาษงวดเดียวกันเลยเพื่อนนะไอ้สูตรนี้เดินยาวกว่ามันก็เลยอยู่ข้างล่าง สูตรนี้เดินยาวกว่าตั้งแต่54นั้นเพื่อนนะ54 54งวดนี้ อันนี้ เดินยาวกว่า เมื่อกี้นี่มันได้37งวดอันนี้35งวด ยัง ไม่ถึงงวดปัจจุบันเลย อันนี้เดินยาวกว่าเลข4ตัวเดินยาวกว่า ได้4งวดแรกที่ผมจับชนได้4ได้2ตัวที่เข้าเลข4ตัว ไปดูข้างบนงวดสุดท้ายนั้นเพื่อนนะ งวดสุดท้ายนุ่นมาต่อจากงวดนี้มา ให้ดูอย่างนี้เลยเพื่อนนี่ เดี๋ยวจะงงว่ามันเลขอะไรเป็นเลขอะไร หลังจากออก32นั้นเพื่อนนะ32มา36มา8 8 5 มางวดถัดมาออก06นั่นเพื่อนนะ ออก7ออก71นี่มา2ตัว มา6งวดที่ผ่านมามา1ตัวมา91ตัวที่เข้า มาดูงวดใหม่ในนั้นเพื่อนนะ6 8 1 4ตัวไหนจะมา ไปดูแนวทางที่ว่า ตั้งแต่งวด แรกเลยนานเพื่อนนะงวดแรกที่ผมจับชนให้เพื่อนไป เลื่อนยากหน่อยนึง มือมันละนี่ มาดู นี่คือ ตัวออกนั่นเพื่อนนะที่ผมจับส้นให้เพื่อนดูเมื่อกี้นี่3สูตรผมลอกมานี้ นี่มี4นั่นเพื่อนนะตัวชน ทั้งหมด ทั้ง3สูตรเข้าเลข4ตัวเดียว ไม่มีเลข5นะเพื่อนนะ8ส่วน2สูตร1ส่วน2สูตร9ส่วน2สูตร เป็นบางงวดนั้นเพื่อนนะไม่ใช่ว่าตัวชนจะมา ดูงวดถัดไปนะนี่งวดที่1ที่ผมจับชนเลขที่ดูเมื่อกี้นี้ มาดูงวดที่2นี่ งวดที่2สูตรนี้เข้า3สูตรนี้เข้า3สูตรนี้เข้า2มาครบ ส่วน2สูตรไม่มา0ส่วน2สูตรไม่มา มีสูตรเดียว เข้า ต้องดูนั่นเพื่อนนะไม่ใช่ว่าเลขชนจะมาเลขชนจะมา เหมือนกับที่ว่าเขาเขียนว่าเป็นหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบ เขาเป็นเจ้าของช่องเขาตั้งนานเพื่อนนะตั้งให้เป็นหลักสิบตั้งให้เป็นหลักหน่วย แล้วมันเข้าไหม พวกเราไม่ได้ตั้งโดยนั้นเพื่อนนะอย่างผมนี่ตั้งเป็นหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนที่ดูมันไม่ได้ตั้งนะ มันเข้าหลักสิบไหมมันเข้าเลขเด่นตัวไหนก็ว่ากันไป อันนี้โซน2สูตรเข้า ตัวที่เข้า โซน2สูตรเข้า นี่งวดที่3นั่นเพื่อนนะ ครบล่าง มาดู งวดที่4งวดที่4 8โซน3สูตรเข้า5ไม่ชนสูตรเดียวเข้า ครบล่าง ดูงวดที่5งวดที่5งวดที่5 0 0 3สูตรมีสูตรเดียว6 2สูตร เข้า2ก็2สูตร4 3สูตรไม่เข้านั้นเพื่อนนะครบล่าง แต่ละสูตรมันก็เข้าหมดทุกสูตรนั้นเพื่อนนะไม่รู้จะเป็นตัวไหนเข้า อันนี้8มีสูตรเดียวเข้า7มี2สูตรเข้า ครบล่าง3สูตร3 2สูตรไม่ชนไม่มา เป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ ไปงวดที่7งวดที่7ตัวชนมี0 0ชน2สูตรมา2ชน3สูตรมา ครบล่าง มาดูงวดสุดท้ายของ ที่ผมจับชนตรงนี้ไปดูข้างบนอีก2เลข0มีสูตรเดียวมา เลข6มี2มี3สูตรมา4ชน3สูตรไม่มา2ชน2สูตรไม่มา มาเลข6กับเลข นี้งวดนี้ อ่ะไปดูข้างบน หมดหน้านี้แล้วเอาแผ่นอันนี้เขียน ไปดูข้างบนนั้นเพื่อนนะ งวดที่9งวดที่9งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผลออก9 91ส่วน3สูตรมา ส่วน2สูตรมา3ส่วน3สูตรไม่มา5ส่วน3สูตรไม่มา ส่วน2สูตรมาบางทีสูตรเดียวมาครบล่าง ดูนั้นเพื่อนนะไม่ใช่ว่า อย่างที่ผมบอกไม่ใช่ว่าสูตรชนสูตรชน เหมือนกับทุ่งสงนะงวดนะ เลขบน สูตรชน8โหแจ8ชนแล้ว8ชนแล้ว8ไม่มานั้นเพื่อนงวดนั้น จะจำได้หรือเปล่าไม่รู้ งวดหน้านี้ ถ้าเป็นตัวชนนั้นเพื่อนนะ อันนี้เลข6นั่นเพื่อนนะ อันนี้เลข6เลข6จะมี3สูตรนั่นเพื่อนนะ มาไหม เลข4มี3 สูตรนั่นเพื่อนนะ มาไหม เลข8ส่วน3สูตรนั่นเพื่อนนะ เพื่อนก็รู้ว่าเลข8เราเชียร์ไหมงวดนี้ช่องเราเชียร์เลข8ไหม เลข2ส่วน2สูตร งวดนี้ถ้าเด่นสูตรนั้นเพื่อนนะ มี8นั่นเพื่อนนะ เลขต่ำสุดเลข4เลข4เลข4เลข6เลข8เนี่ย ส่วน2สูตรก็จะมีเลข2เลข2เลข2 2สูตร เลข0 1สูตร เลข1 1สูตร เลขติดล่างนั้นเพื่อนนะ เลขติดล่าง ถ้าเด่นมี4มี6มี8เด่นในสูตรนั้นเพื่อนนะ เด่นในสูตร มี2 2 2สูตร 2 2สูตร 0สูตรเดียว1สูตรเดียว บางทีสูตรเดียวมานั้นเพื่อนนะ บางทีสูตรเดียวมา แต่เลข3สูตรเนี่ย สูตรล่างสูตรนั้นเพื่อนนะสูตรล่างสูตรนี้เดิน44งวด สูตรนี้เดิน44งวดแล้ว ยังไม่ผิดเลข3ตัวเลข4ตัว44งวด พวกนั้นก็ข้างบน35 30กว่างวด ตั้งแต่วันครูมาสูตรพวกนี้เดินแต่วันครูมา30กว่างวด34 35งวด อันนี้44งวดสูตรเดียวเดินยาว แต่ทุกสูตร ไม่เคยผิดเข้าทุกงวด งวดหน้านี่ เพื่อน รอดูนั้นเพื่อนนะวันที่16ก็โทรมาถามผมว่าสูตรทุกสูตรที่เข้าไหม เป็นแนวทางนั้นเพื่อนนะอีกไม่กี่วัน วันนี้วันอาทิตย์ทั้งวันแล้วพรุ่งนี้ก็วันจันทร์อีกวันหนึ่ง วันอังคารวันพุธเหลืออีก 3-4 วันอยู่เพื่อนผมคิดว่า วันผมถ่ายคลิป 3 ตำบลให้เพื่อนไป แล้วก็ข้อมูล10หน่วยไป อันนี้เป็นข้อมูลล่างอย่างเดียว ติดบนด้วยก็ไม่ได้ห้ามนั้นเพื่อนนะห้ามไม่ได้ อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อน เด่นสูตรใน3สูตรนี้มี4มี6มี8ลอง2ลองสุด0กับ1ต้องติดเลขกลุ่มนี้ต้องติด1สูตรก็ต้องติด2สูตรก็ต้องติด3สูตรก็ต้องติด บางทีตัวเด่นไม่มานั้นเพื่อนนะ อย่าไปคิดว่าตัวซนจะมา ตัวซนที่ผมถ่ายเห็นเพื่อนไปบางงวดไม่ซนแล้วไม่มานะซน3สูตรยังไม่มานั้นเพื่อนนะต้องดู อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ